สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz มานำเสนอหนึ่งคันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูที่สมรรถนะดีๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะยังมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แท้ๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz E สอง ห้า ศูนย์ CDI AMG ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Diesel เทอร์โบ สองพันสองร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์วที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้ากันเลยค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์คันนี้ก็สวยงามหรูหราไม่น้อยไปกว่าคันไหนๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ การดีไซน์ไฟหน้าของเขาเป็นแบบไฟแยก เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะคะ และคันนี้ก็เป็นโฉม facelift แล้วนะคะ ในส่วนของ Daytime Running Light จะเป็นแบบ แอล อี ดี ที่เป็นมุมหยักแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าค่ะ ก็ดีไซน์มาแบบ สาม มิติ ดูสวยงามและที่พิเศษค่ะ ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง หก จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูความหรูหราที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับล้อแม็กแต่ง AMG เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาด สิบแปด ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และด้านล่างตรงนี้ค่ะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้มีระบบช่วยลดเชื้อเพลิง ช่วยประหยัดพลังงาน และแถมยังช่วยลดมลพิษ รักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวบอดี้ของเขานะคะมาด้วยทรงซีดานหรู ด้านข้างขอบประตูและก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมด และคันนี้ยังไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความหรูหราการดีไซน์ของเขานะคะ อย่างฝาท้ายด้านบนจะมีเหลี่ยมมีสันเหมือนกับมุมเพชร เพิ่มความหรูหราด้วยตรงกลางคิ้วโครเมียมขนาดยาวมาตอบรับกับไฟท้ายได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ และก็ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกัน เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในท้ายรถนะคะ คันนี้คือกว้างมาก ขนสัมภาระหรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆ คือได้สบายๆ จุกๆเลย หรือจะวางถุงก๊อฟนะคะ ได้ใหญ่ๆ สองถึงสาม ใบไปเลยค่ะ ภายในใหม่มากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าหรูหราตามสไตล์ Mercedes-Benz ลุคแบบมาดผู้บริหารสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าภายในเขาดีไซน์ด้วยโทนสีดำแบบหรูอย่างเบาะของเขานะคะ เกรดคุณภาพมาก เป็นเบาะหนังสีดำมีปีกโอบกระชับมาให้และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทางในส่วนทั้งคันจะตกแต่งด้วยลายไม้ piano black นะคะ และเพิ่มความโดดเด่นด้วย trim สีเงินเข้าไปอีก ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้โดย control ผ่านตรงปุ่มคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยค่ะ และถัดกันมานะคะ ในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ คันนี้ก็จะมีปุ่มปรับแรงแอร์ ปุ่มปรับแรงลม และปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed นั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้นะคะ มี Paddle Shift มาให้ค่ะ แล้วก็มี Cruise Control มาด้วยมาพร้อมกับ เลขไมล์แท้ๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แท้แน่นอน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความสะดวกสบายเป็น item ที่มีมาให้นะคะ อย่างคอนโซลกลางตรงนี้ค่ะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สองตำแหน่งค่ะ แล้วตรงนี้นะคะยังสามารถเปิดออกมาได้อีกค่ะ นี่เลย ก็จะใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ และด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะ สามารถใส่เอกสารสำคัญก็ได้นะคะ บอกเลยว่าภายในทั้งในเรื่องความสะดวกสบาย ทั้งในเรื่องเทคโนโลยี คันนี้จัดเต็มมากๆค่ะ ด้านหลังจะสวยและน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ยังคงความหรูหราอยู่นะคะ ภายในด้านหลังก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกันค่ะ อย่างเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลยค่ะ มี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ ก็ยังสามารถดึงออกมาได้อีกนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะสามารถใส่สิ่งของต่างๆได้วางอาหารได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่งนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ยังเพิ่มความหรูหราให้กับภายในรถอีกค่ะ และก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างเขาก็ตกแต่งด้วยลายไม้ Piano Black เช่นกันตัดคาดกับ trim สีเงินตรงนี้ทำให้ห้องผู้โดยสารดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยรับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนทั้งสภาพแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแถมยังประหยัดอีกด้วยหรูอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญราคาเบามากๆ เพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจรีบเข้ามาชมรถที่ OPENROAD เข้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย